เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ เมื่อนาง เมื่อนางคุยฮะ เมื่อนางคุยอยู่บ้านชะแลหมู่ที่ห้า จังหวัดสงขลานะตอนนั้นนางคุยนั้นอายุเจ็ดสิบห้าปีฮะ และก็ได้ตายลงด้วยโรคที่ไม่ปรากฏ เมื่อต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั่นเองครับคุณผู้ฟังฮะ ซึ่งก็เป็นเดือนที่ฝนกำลังตกชุกในภาคใต้น้ำก็กำลังจะท่วมณบริเวณหมู่บ้านแห่งนั้นซึ่งก็อยู่ใกล้กับทะเลสาบสงขลานั่นเองครับ ครั้งที่จะเก็บศพไว้เพื่อบำเพ็ญกุศลที่บ้านตามประเพณีที่นิยมกันในท้องถิ่นนั้น ก็ไม่สะดวกเพราะน้ำท่วมเรือแพก็ขัดข้อง จะนิมนต์พระไปสวดพระอภิธรรมก็อาจจะ ไปไม่ได้ฮะ ลูกหลานและก็ญาติพี่น้องจึงได้ตกลงกันว่าให้เคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดชะแล อันเป็นวัดประจำหมู่บ้านแห่งนั้นครับ เมื่อมติเห็นพร้อมต้องการแล้วฮะว่า ให้เคลื่อนย้ายได้ก็ได้เคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดชะแลฮะ ทำพิธีสวดอยู่ห้าคืนครับคุณผู้ฟังครับจนกระทั่งถึงวันกำหนดเผา ญาติพี่น้องก็มาเอาศพของนางคุยในครั้งนั้น โดยมาโดยพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยฮะ โดยทำพิธีเผาที่ป่าช้าประจำหมู่บ้านแห่งนั้นนั่นเองครับ เนื่องจากว่านางคุยเป็นคนที่เกิดที่บ้านชะแลนี่เอง และก็มีพี่น้องร่วมท้องด้วยกันถึงสิบสองคนแต่ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วสิบเอ็ดคนรวมทั้งนางคุยนี้ด้วย ที่ยังเหลือเหลือและก็หลงเหลือมีชีวิตอยู่เพียงคนเดียวนะ นางคุยนั้นจึงมีลูกหลานมากมายฮะ เมื่อลูกหลานและก็ญาติพี่น้องทั้งที่อยู่ใกล้และไกลมากันพร้อมเพรียงแล้วเนี่ย จึงทำให้งานศพของนางคุยนั้นเป็นงานที่ใหญ่มากงานหนึ่งในตำบลนี้ฮะ ในงานนี้เองครับญาติพี่น้องได้รวมความเห็นกันว่า จะให้หลานชายของนางคุยนั้น ผู้เป็นลูกของลูกสาวคนสุดท้องของนางคุยเองนั้นบวชหน้าไฟฮะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้นางคุยผู้เป็นแม่ยายแม่เฒ่าฮะ ดังนั้นญาติพี่น้องจึงได้ให้นายจีนอายุสิบแปดปีในตอนนั้นซึ่งเป็นบุตรของนางเป็ด ได้บวชหน้าไฟนั่นเองครับ หลังจากเผาศพนางคุยแล้วได้สามวันครับคุณผู้ฟังครับ สามเณรจีนนั้น ซึ่งบวชหน้าไฟให้กับคุณยาย ได้ตั้งใจว่าจะสึกมาก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังหาวันที่จะสึกไม่ได้ฮะ ก็ทำให้ไม่ค่อยสบายใจนัก ข้าวก็ไม่ยอมฉันและก็ไม่ยอมสังคมกับภิกษุสามเณรอื่นๆอีกด้วยครับ ในกุฏิที่สามเณรจีนอยู่นั่นเองครับก็มีสามเณรรูปอื่นนั้นอยู่ด้วย แต่ก็อยู่คนละห้องนะฮะ ในคืนนั้น พระเณรได้ยินประตูห้องสามเณรจีนเปิดดังโครม ต่างเข้าใจว่าสามเณรจีนนั้นเข้านอน และต่างก็รู้อยู่ด้วยว่าสามเณรจีนนั้นไม่ค่อยสบายใจฮะ จึงไม่อยากเข้าไปรบกวนหรือว่าพูดคุย แต่เพียงครู่เดียวฮะ เพียงครู่เดียวหลังจากนั้น พระเณรฮะ ก็ได้ยินเสียงสามเณรจีนเปิดประตูออกจากห้อง ก็พากันสงสัยแล้วก็เปิดประตูออกมาดูกัน และเข้าไปดูในห้องสามเณรจีนก็ไม่พบฮะ ต่างคนก็ต่างกันพาเอาไฟฉายไปค้นหาทั่ววัดกันเลยครับ ก็ไม่พบสามเณรจีน สงสัยว่าสามเณรจีนนั้นกลัวว่าจะไปผูกคอตายนั่นเองครับ พระเณรจึงพากันนั่งปรึกษาว่าจะทำกันอย่างไร หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ สามเณรจีนก็ขึ้นไปบนวัด เพราะวัดชะแล้นั้นตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆซึ่งมีบันไดขึ้นทางด้านศาลาการประเรียนฮะ และเมื่อสามเณรจีนไปถึงวัดแล้วเนี่ย พระเณรในวัดก็ได้ยินเสียงหมาเห่าหอนกัน ไล่ตามไปประมาณยี่สิบวาฮะพระเณรก็สงสัยว่า สงสัยฮะแต่พอเสียงเสียงหมานั้นเงียบลงฮะปรากฏว่า สามเณรจีนก็ถึงห้อง พระจึงเข้ามาถามว่าเณร เณรไปไหนมา เมื่อถูกสอบถามสามเณรจีนก็ได้สติขึ้นมาทันทีฮะจึงได้บอกว่าแม่เฒ่าหรือว่ายายนั้นมาพาไปที่ป่าช้าหรือว่าเปลว ก็เดินตามหลังแม่เฒ่าแล้วก็คุยกันไป ผมสำคัญว่าแม่เฒ่ายังมีชีวิตอยู่ผมใจลอยนึกว่านึกไปว่าแม่เฒ่ายังไม่ตายแต่พอไปถึงป่าช้าแม่เฒ่าบอกว่า เณรนิมนต์นั่งลงแม่เฒ่าจะพูดให้ฟัง ก็นั่งลงคุยกับแม่เฒ่าโดยหันหน้าไปทิศใต้ฮะ นั่งใกล้กับแม่เฒ่าฮะ แม่เฒ่าซึ่งตายไปแล้วนะฮะคุณผู้ฟังครับ แม่เฒ่าได้พูดว่า เณร แม่เฒ่าได้ตายไปแล้วนะแต่แม่เฒ่ายังมีความกังวลใจ จะไปไหนก็ไม่ได้ยังมีความห่วงใยในอีสาวกุหลาบอยู่ จะไปเกิดในภพอื่นก็ไม่ได้ ก็เลยพาเณรมาปรึกษาเรื่องสมบัติที่แม่เฒ่าแบ่งไว้ให้นั้น เพราะแม่เฒ่าได้แบ่งไว้ให้ลูกทั้งสี่คนแล้วคนละส่วน แต่อีกส่วนหนึ่งแม่เฒ่าบอกแล้วว่ายกให้แก่อีสาวกุหลาบ เพราะเป็นเด็กกำพร้า มาตั้งแต่เล็กทั้งทั้งที่ตกลงกันแล้ว แต่เมื่อแม่เฒ่าตายไปแล้วทำไมลูกทั้งสามคนเอาส่วนของกุหลาบมาแบ่งกันเสียเอง ไม่ยอมให้กุหลาบ ทำไมลูกทั้งสามคนจึงมาคิดทรยศโกงของหลาน เรื่องนี้แหละที่แม่เฒ่าต้องเรียกเณรมาปรึกษา ก็ขอให้เณรช่วยไปตามแม่ของเณรมาเร็วๆ ให้เณรไปตามแม่เณรที่จังหวัดตรังแล้วคืนสมบัติส่วนนี้ให้ กุหลาบเสีย มิฉะนั้น แม่เฒ่าจะมีความกังวลใจอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไปเกิดในภพอื่น แม่เฒ่าจะเฝ้าสมบัติอยู่นี้พรุ่งนี้ขอให้เณรรีบไปตามโยมแม่มา เมื่อพูดตกลงกันแล้วแม่เฒ่าก็มาส่งผมแล้วก็เดินกันมาถึงวัดนี่แหละครับ แม่เฒ่ามาพบผม แม่เฒ่ามาพาผมไปป่าช้าแล้วเดินมาส่งผมถึงวัดผมก็ยังรู้สึกว่าแม่เฒ่ายังไม่ตาย แต่พอแม่เฒ่ากลับไปแล้วผมกลับได้สติทันทีและจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดังที่เล่ามาแล้วนี่เอง สามเณรจีนก็พูด นะฮะในที่สุด เนื่องจากขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนครับเมื่อพระเณรได้ฟังดังนั้นต่างก็พากันหดขนหัวลุกด้วยความกลัวแล้วก็พูดว่า ป้าคุยเป็นผีมีศีลธรรมมีธรรมะ แกแบ่งสมบัติไว้ให้ลูกทุกคนถูกต้องแล้ว ในคืนต่อมาครับคุณผู้ฟังครับ ในคืนต่อมานั้นหมาในวัด พากันเห่าหอนอยู่ที่บันไดทางขึ้น สู่วัดชะแล้ อย่างหวาดกลัวฮะ เขาบอกว่าเพราะเสียงหมาเห่าหอนในยามค่ำคืนเช่นนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนไทยชนบทว่า หมามันเห็นผีมันจึงเห่าหอน และในชนบทแถบนั้นฮะ ก็ไม่มีไฟฟ้าอีกด้วยครับคุณผู้ฟังครับ ดังนั้น พระเณรทั้งหมดทั้งมวลนั้นต่างก็พากันกลัวไม่กล้าที่จะนอนฮะ เพราะทุกรูปนั้นคิดว่าน่าจะเป็นผีของ ป้าขุย นะฮะ น่าน่าจะเป็นผีของป้าคุยฮะมาอีกแล้วสามเณรจีนก็กลัวเช่นกันจนกระทั่งหมามันหอนเสียงโหยหวนต่อกัน ต่อกันไปเรื่อยๆลงไปยังเบื้องล่างอันเป็นทางมุ่ง เรียกว่ามุ่งหน้าไปยังป่าช้าประจำหมู่บ้านครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนั้น ในคืนต่อมาฮะ ในคืนต่อมาหลังจากนั้นนั่นเองครับ ผีนางคุยก็มาสิงสามเณรจีนผู้เป็นหลานของตน จึงเกิดเรื่องโกลาหลขึ้นมาทันทีครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือ สามเณรจีนร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง พูดบ้าง พระเณรจึงเข้าไปในห้องสามเณรจีนแล้วก็ถามว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ สามเณรจีนก็พูดขึ้นว่า ฉันหวงสมบัติเพราะกุหลาบมันไม่ได้ส่วนแบ่ง และฉันอยากรู้ว่าที่ให้เณรไปตามโยมที่จังหวัดตรังนั้นเณรไปแล้วหรือยัง พระเณรได้บอกว่าสามเณรไปแล้ว ป้ากลับเสียเถิด เมื่อเณรได้บวชแล้วและได้แผ่ส่วนกุศลไปให้แล้วมาทำไมอีก นะฮะ เมื่อตกลงเมื่อตกลงกันแล้วเนี่ยฮะ ญาติพี่น้องก็ได้จัดซื้อเครื่องบวชมาพร้อมแล้วก็นิมนต์พระอุปัชฌาย์มาบวชที่วัดชะแล โดยบวชเป็นสามเณร นะฮะณตรงนี้นี่เองครับเขาเขาบอกว่า นางนางคุยนั้นมีลูกด้วยกันสี่คนก็คือคนหนึ่งชื่อนายหิมบิดาของกุหลาบคนที่สองคือนายผินปัจจุบันอยู่พัทลุงคนที่สามชื่อนาง เอ่อ นางซ่องนะฮะอยู่ที่ตำบลชะแล้นั่นเอง คนที่สี่นั้นก็คือนางเป็ดไปมีสามีอยู่ที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังครับ เมื่อ ผีนางคุยในร่างของเนนั้นตอบว่า ฉันไม่ไป ไปตามลูกฉันมาก่อนฮะเอ่อยกเว้นเนนผินเพราะมันอยู่ไกลและขอให้หาหมอผีมาด้วยเพื่อมาไล่ผีเพราะเกรงว่า จะมีผีอื่นมาหลอกหลอนเอาได้คำว่าต้นนั้นนะฮะที่บอกว่า ไปก่อนละต้นนั้นเขาบอกว่าเป็นคำที่ชาวใต้นั้นเรียกพระสงฆ์บวชใหม่ หรือที่พรรษาน้อยทั่วไปครับย่อมาจากคำว่าชีต้น ส่วนคำว่าเนนั้นเป็นคำภาษาใต้ของไทย นะฮะ หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังครับ ในหมู่บ้านชะแลนั้น ได้มีผู้ที่เข้าใจเรื่องของการไล่ผีอยู่คนหนึ่งก็คือ นายเชี่ยง และนายเชี่ยงคนนี้เองก็เป็นหลานของนางคุยนะฮะบ้านอยู่ใกล้วัดชะแลจึงได้ถูกเชิญตัวมาฮะ และผู้ที่มาในครั้งนี้นอกจากนายเชี่ยงแล้วเนี่ยก็มีคนใกล้เคียง บ้านใกล้เรือนเคียงนั้นพามาดูเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนายเชี่ยงเพื่อพอมาถึงนั้นก็พิจารณาดูแล้วว่าสามเณรนั้นถูกผีเข้าแน่นอนครับคุณผู้ฟังครับ ใครมาหยอกเณรตายไปแล้วก็ไปสิไปสู่สุคติเสียสิอย่ามาพัวพัน นะอย่ามาเกี่ยวข้องอยู่กับพระเณรไปไปเสียผีนางคุยจึงตอบว่าอ๋อเณรเชี่ยงมึงอย่าไล่กูมึงเป็นลูกพี่สาวกู นี่สมบัติกูแบ่งให้ถูกต้องแล้ว ภายหลังน้องสามคนมันก็มายักยอกเอาไปไม่ให้หลานสาวมัน จะเอาแต่ของมันสามคน เนนซ่องอยู่ไหนมาหรือเปล่า นะฮะเนนซ่องก็คือลูกคนที่สองของนางคุยนั่นเองครับ นายเชี่ยงก็ตอบว่านั่งอยู่ข้างนอกหมายถึงว่านั่งอยู่นอกห้องครับ บอกให้เข้ามากูจะถามเนนซ่องมันผีนางคุยก็บอกฮะ เมื่อนายซ่องเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยผีนางคุยในร่างของสามเณรก็พูดขึ้นว่า บ้านมึงมีอะไรดีนะกูไปแล้วกูตั้งใจไปบ้านมึง ไปถึงแล้ว ได้แต่วนเวียนอยู่ที่ประตูบ้านกูก็เข้าไปไม่ได้ แล้วนางซ่องก็พูดขึ้นว่า แล้วทำไมแม่ไม่ไปพูดกับฉันล่ะ ก็กูตั้งใจจะไปพูดกับมึงนั่นแหละ แต่กูเข้าไปไม่ได้ มึงใจดำนะ แม่แบ่งไว้ถูกต้องแล้วแต่สูไปแบ่งปันกัน แต่พวกสู หมายถึงว่าไปแบ่งกันเอาสมบัติไปแบ่งกันเองผีนางคุยก็พูดฮะสูในคำไทยเดิมนั้นหมายถึงว่า พวกเรานั่นแหละ นางซ่องนายซ่องก็พูดว่าแม่อยากให้ลูกเกิดมามากสมบัตินิดเดียวจึงปันกันไม่พอ เมื่อได้ฟังดังนั้นผีนางคุยจึงพูดว่ากูปันให้ลูกแล้ว แต่พวกสูจะเอาเหลือก็คือเอาเกินสูจะเอาให้มาก เมื่อก่อนเมื่อก่อนกูตายก็ได้ถามลูกๆกันทุกคนเห็นด้วยกันแล้วนี่ แล้วจึงหันไปถามในหิมนะฮะพ่อของกุหลาบซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นฮะในหิมเนนหิมมึงว่าอย่างไร ลูกมึงที่แพนี่ที่แม่พามาเลี้ยงไว้ไม่ได้สมบัติอะไรเลยในหิมไม่ยอมตอบฮะ คงจะพูดไม่ออกในฐานะที่เป็นพี่ ตรงนี้เนี่ยฮะเมื่อได้ฟังดังนั้นในหิมก็ได้พูดขึ้นว่าแม่ แม่ไปอยู่ที่สุขเถิด เขาค่อยแบ่งกันเองอย่ามาเกี่ยวข้องเลย ต่อจากนั้นนายเชี่ยงก็พูดแทรกขึ้นว่าถ้าไม่ไปจะเอาดินสอพองมาสัก มันเป็นผีอื่นมาแทรก การเอาดินสอพองมาสักหรือว่าขีดเส้นนะฮะเช่นนั้นฮะหมายถึงว่าขีดรอบข้อมือข้อเท้าของคนที่ถูกผีเข้า พร้อมกับบริกรรมคาถาสำทับลงไปเป็นการเรียกว่าเป็นการไล่ผีอย่างหนึ่งครับ อย่าสักกูนะ เนนเชี่ยง กูเป็นน้าสาวมึงนะ มึงอย่าไล่กูพอพูดเพียงเท่านี้ครับผีนางคุยก็ออกจากร่างสามเณรไป นะฮะ ก็บอกได้เลยว่าในที่สุดก็ได้ทราบว่าลูกๆของนางคุยทั้งสามคนนั้น ที่ไม่ยอม นะฮะที่จะแบ่งที่ดินอันเป็นส่วนของนางกุหลาบให้แก่นางกุหลาบไปตามคำสั่งของแม่นั้น สุดท้ายเนี่ยเขาแบ่งนะฮะ เพราะว่าเชื่อในเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นที่ประจักษ์ได้ด้วยตนเองและก็บุคคลอื่นเป็นอันจำนวนมาก ทั้งไม่ต้องการให้แม่ของตนนั้นซึ่งตายไปแล้วเนี่ยเกิดความกังวล เรื่องนี้เป็นการพิสูจน์ด้วยสายตาแล้วนะฮะว่าเป็นการเกิดแล้วก็ตาย นะฮะตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งครับ นะฮะก็เป็นเรื่องของที่ดินนะฮะที่เรียกว่า พอผีเข้ามาแล้วก็พูดถึงในเรื่องของที่ดินว่าทำไมถึงไปฮุบในส่วนนั้นของหลานทำไมไม่ยอมแบ่ง โดยที่การพูดตรงนี้มันมีชาวบ้านเป็นพยานนะฮะเขามาดูเหตุการณ์ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะบอกว่าไม่แบ่งมันก็กระไรอยู่ นะฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะที่มีในบันทึกและผมเอามาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน นะฮะ